ครับชาวราศีกุมทุกท่านครับวันนี้ก็ได้กลับมาพบกัน กับเราอีกเช่นเคยในช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงในเรื่องที่ผ่านมา ในช่วงของเดือนเมษายนนั้น ได้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆนานามีทั้งสมหวังบ้าง ไม่สมหวังบ้างคละเคล้าปะปนกันมาสิ่งที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้าง สิ่งที่ดีก็มีในด้านของการงาน ก็มีบ้างไม่มีบ้างการทำงานนั้นในช่วงนั้น จะไปสมัครงานกับใครในช่วงนั้นก็ไม่ได้รับ การที่เรียกว่าเข้าไปได้ทำงานในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่เรียกว่าไม่ดี จะทำอะไรก็ติดติดขัดขัด รวมไปถึงในด้านของการงานการเงินในช่วงนั้นในช่วงนั้นถ้าหากว่า ทำงานอยู่ได้บ้างก็ได้เงินเดือนน้อย ไม่พอใช้จ่ายแทบจะไม่เหลือกินไม่เหลือใช้บางท่านนั้นก็ ต้องเลี้ยงดูเรียกว่าเลี้ยงดูครอบครัวอีกต่างหาก ช่วงนั้นจะไปขอหยิบขอยืมใคร จะเป็นเงินเป็นทองก็ขอหยิบขอยืมเขายากรวมไปถึง ในด้านของพี่น้องอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราไปพึ่งพาเขาบางครั้งเขาก็เบื่อหน่ายเราในช่วงนั้นก็ถือว่า ไม่ดีจะทำอะไรก็ติดขัดบางคนก็ไปมีเรื่องมีราวกับพี่ๆน้องๆน้องๆส่วนมากก็จะเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองหรือว่าในเรื่องของมรดกตกทอดบางท่านก็มีการแบ่งแย่งกัน อยากจะได้เท่านั้นอยากจะได้เท่านี้บางครั้งก็ถึงกับขึ้นลงขึ้นศาล กันก็มีส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับพี่ๆน้องๆเสียมากกว่า ชาวราศีกุมในช่วงนั้นนั้นที่ผ่านมาภายในช่วงของเดือนเมษายน บางท่านนั้น ที่ไปเป็นลูกน้องเขา ทำงานให้กับเจ้านายตัวเป็นเกลียวบางครั้งก็โดนเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก แต่ทุกอย่างนั้นก็ผ่านกันมาได้ด้วยดี ชาวราศีกุมนั้นที่ผ่านมานั้นในช่วงของเดือน เมษายนนั้นบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับโรงงานบางท่านก็ ถูกออกจากโรงงานก็มีบางท่านนั้นก็ โดนย้ายงาน บางท่านก็โดนพักงานก็มี หลายคนในช่วงนั้นเจอเหตุการณ์แบบนี้กันมามากมาย บางท่านที่ทำการค้าขาย หรือว่าขายของเป็นส่วนตัวในช่วงนั้น ก็ถือว่าการค้าขายในช่วงนั้นไม่มีกำไรกำไรจะทำอะไรก็ขาดทุน หนำซ้ำบางท่านที่มีลูกน้อง ที่ไว้ใจได้แต่ช่วงนั้นเขากลับ ไม่ ซื่อตรงกับเราบางคนก็เห็นเงินตาโต อยากได้เงินจากเราพอเผลอ เขาก็หยิบจับเอาไปอย่างที่เรียกว่าหน้าตาเฉยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงในช่วงนั้นก็ถือว่าดวงของเราชาวราศีกุมนั้นไม่ดี บางท่านที่ทำงานรับเหมาก่อสร้างช่วงนั้น ในช่วงของเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้นั้น ก็มีรายจ่ายอยู่มากบางครั้งก็ต้องจ่ายซื้อของใช้ของ ที่เรียกว่าเราต้องทำถ้าหากว่าเราไม่ซื้อเราก็ไม่มีเครื่องมือทำบางชิ้นบางอันนั้นก็มีการผุพังเรียกว่าใช้มานานก็ต้องซื้อเปลี่ยนกันมั่งในช่วงนั้นก็ถือว่ามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอย่างมากมายในช่วงนั้น ชาวราศีกุมในช่วงนั้น ในช่วงของเดือนเมษายนบางท่านทำงานที่เรียกว่าขับรถรับจ้าง บางครั้งก็แทบจะไม่มีคนขึ้น บางครั้งก็แทบจะไม่คุ้มค่าน้ำมัน คนที่เรียกใช้บริการก็น้อย มีบ้างไม่มีบ้างแทบจะเอาตัวไม่รอดในช่วงนั้นก็ถือว่าการทำมาหากินนั้นฝืดเคือง จะทำอะไรก็ติดขัดไปหมดในช่วงของเดือนเมษายนที่ผ่านมา ช่วงนี้หรือว่าช่วงต่อไปนั้นก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาแต่ต่อจากนี้ไป ภายในวันที่สิบสี่พฤษภาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้ในช่วงนี้ ต่อจากนี้ไปจะมีข่าวดีมาหาชาวราศีกุมกันบ้าง ช่วงที่ดาวพระอาทิตย์นั้นเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนี้ จะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ได้มีดวงชะตาที่เรียกว่าดีขึ้นมาเรียกว่าจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีดวงชะตาของท่านนั้น จะแข็งแกร่งขึ้นมาอีกก็ถือว่า ช่วงนี้เราจะไม่ต้องค่อยดิ้นรนเท่าไรนักดวงชะตาจะนำพาเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่าน เข้ามาในร่วมเข้ามาในเรื่องของที่ดีๆทั้งนั้น รวมถึงในด้านของการงานท่านใดที่เคยว่างงานอยู่ช่วงนี้ก็จะมีงานเข้ามาหาท่านจะมีเพื่อนฝูงมาชักชวน นำพาให้ท่านไปทำงานด้วยกันก็จะเป็นงานที่เรียกว่า ทำแล้วจะได้ดีจะมีความมั่นคง ถึงจะเป็นงานใหม่ๆแต่ท่านก็ทำได้โดยที่เรียกว่าไม่ติดขัดอะไรถ้าหากว่าท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ท่านก็จะยิ่งมีเงินมากขึ้น ก็ขอให้ท่านรีบใฝ่ฟ้าไว้ ชาวราศีกุมในช่วงนี้ถ้าหากว่าบางท่านชอบในด้านการค้าขายช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ชาวราศีกุมนั้น จะมีรายรับที่เรียกว่ามี ผลที่ดีจะมีกำไรที่งดงาม ท่านไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้สิ่งนี้แต่ท่านก็จะได้ในช่วงนี้ ก็ถือว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้บางท่านที่เป็นเซลล์ที่เรียกว่าขายของไม่ว่าท่านจะขายอะไรจะขายรถขาย ห้องพักหรือว่าขายห้องแถวในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์ท่านจะขายดิบขายดีพูดจาอ่อนหวาน พูดจาแล้วก็เหมือนตัวของท่านนั้นมีเสน่ห์อยู่ในตัวจะพูดอะไร ก็จะมีคนเชื่อฟังจึงทำให้ท่านนั้น ในช่วงนี้ขายของได้ดิบได้ดี เป็นที่นิยมของคนทั่วไปงานดีเงินก็ดีตามมา ชาวราศีกุมนั้น ภายในช่วงนี้ จะมีผู้ไว้ใจหรือว่ามี คนที่เรียกว่าเข้ามาหาท่านมากมาย ท่านอาจจะได้ใช้ของดีๆอีกต่างหาก เราจะได้ดิบได้ดีก็เพราะว่า ท่านพูดจาเก่งในช่วงนี้จึงทำให้ตัวของท่านนั้น มีสง่าราศีดีมีคนที่เรียกว่าไว้ใจและเชื่อถือในด้านคำพูดของท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นเซลล์ท่านพูดเก่งก็จะมีคนเข้ามาหาท่านมากมายแต่สิ่งที่ต้องระวังในช่วงของเดือน พฤษภาคมนี้ก็มีอยู่บ้างจะมีเรื่องกับเกี่ยวๆกับพี่ๆน้องๆก็ขอให้ระมัดระวังอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องมรดกที่เรียกว่า ได้มาไม่เท่ากันมั่งจึงทำให้มีเรื่องมีราว อีกหนึ่งสาเหตุนั้นก็คือในเรื่องของการทำงาน ถ้าท่านทำงานรวมกัน เกินกว่าสี่คนขึ้นไปก็จะมีปัญหาจะมีการที่เรียกว่ารังเกียจกัน หรืออิจฉาริษยาตาร้อนชิงดีชิงเด่นกัน ก็อาจจะเป็นไปได้ให้ท่านระวังไว้ ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆมีมากบ้างน้อยบ้างขึ้นอยู่กับการทำงานของแต่ละท่านในช่วงนี้แต่รายจ่ายของท่านก็มีบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับค่าเช่าบ้าน บางท่านก็ค่าต่อทะเบียนรถหรือประกันรถ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นรายจ่ายที่จะต้องไปจ่ายในช่วงนี้อีกเช่นเดียวกัน บางท่านที่มีลูกหลานต่อจากนี้ไปโรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้วถ้าท่านใดเป็นผู้ปกครองของเด็กนักเรียน ก็จะต้องเตรียมเสื้อผ้ารองเท้าหรืออุปกรณ์การเรียน จึงเป็นที่ จำเป็นที่ท่านจะต้องจ่าย หรือว่ามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีกในช่วงนี้ก็ถือว่า รายจ่ายของท่าน มีบ้างแต่ก็ยังดีกว่าเพราะว่าท่านมีรายรับ เรียกว่าไม่ต้องไปขอหยิบขอยืมใครในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของท่านบางท่านนั้นก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ สำหรับในด้านความรักของชาวราศี กุมนั้นถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ก็จะดูเงียบๆเรียกว่ายังดูใจกันอยู่บางท่านนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไร ยังไม่ตกลงปลงใจอะไรทั้งนั้นชอบอยู่คนเดียวชอบเที่ยวไปกับเพื่อน หรือว่ายังทำงานยังชอบอยู่คนเดียวอยู่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วในด้าน ของความรักในช่วงนี้ก็ยังมีความอบอุ่นดียังรักใคร่ ยังมีความสดชื่นอยู่เหมือนเดิม เรามาดูในด้านของสุขภาพกันบ้างภายในช่วงนี้ ท่าน บางท่านนั้นคิดมาก ถ้าหากว่าท่านคิดมากก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นอ่อนแอ หรือว่าเกิดการท้อถอยได้เพราะฉะนั้นท่านอย่าไปคิดมากจะทำอะไรก็ปล่อยวางไว้บ้าง ถ้าไม่เช่นนั้นถ้าหากว่าท่านคิดมากโรคความดันไขมันก็จะกำเริบเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ท่านระวังเอาไว้ควรปล่อยวางอย่าไปคิดอะไร จะเป็นการดี ช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาฟ้าเปิดให้กับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมนั้น ได้ดิบได้ดีจะทำอะไรก็จะมีผลสำเร็จเกิดขึ้นสิ่งที่เลวร้ายก็จะคลี่คลายหายไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรานี้ ฟังแล้วถ้าหากว่าพอใจก็กดติดตามไว้ เราลงคลิปใหม่อีกเราจะได้มาพบกันอีกเช่นเคย ครับสวัสดีครับ